สวัสดีจ้าป้าพจน์โครเชต์โครเชต์แบบป้าๆง่ายๆไม่แพงจ้าคราวที่แล้วเราทำหัวเสร็จแล้วนะคะคราวนี้เราก็จะมาทำตัวขึ้นต้นด้วย เอ็กซ์ เจ็ด แล้วก็ V แล้วก็ เอ็กซ์ วี ก็จะเหมือนกันกับหัวเลยนะขึ้นเหมือนกันเลยได้ก็เหมือนเดิมนะคะไหมพรมของป้าเป็นไหมเส้นเล็กสี่สองพายเส้นเล็กสองเส้นเท่ากับสี่พายใช้เข็มเบอร์สี่ทับศูนย์ถ้าใครมีไหมกลุ่มอยู่แล้วไหมกลุ่มมันจะสี่พายอยู่แล้วก็ใช้ได้เลยนะคะเส้นขึ้นโซ่ไปห้าค่ะ ก็เหมือนกันเลย แทงที่โซ่แรก ดึงลอดกลับมาโซ่หนึ่งแล้วก็ X ลงไปกลางวงเจ็ดครั้งค่ะ ได้ครบเจ็ดครั้งแล้วก็แทงที่ X แรกอันนี้คือโซ่นะคะอันนี้คือ X แรกแทงที่ X แรกดึงลอดกลับมาขึ้นโซ่ไปหนึ่งแล้วขึ้นแถวที่สองเป็น V แถวที่สามเป็น เอ็กซ์ วี ทำตามแพทเทิร์นไปเลยนะคะแถวที่สองเป็น V V ก็ลง ทุกหลักเนี่ยช่องเดียวกันสองครั้ง X ช่องเดียวกัน ช่องละสองครั้ง สอง X เป็น หนึ่ง V ลงช่องเดียวกันสองครั้งไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ ครบรอบแล้วเราก็แทงที่ X แรกค่ะอันนี้อันนี้คืออันนี้คือ X แรกเนี่ยเราแทงที่ X แรก ดึงลอดกลับมาเสร็จแล้วขึ้นโซ่หนึ่งเนี่ยตัวที่เราดึง C ไว้มันจะอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เรียงกันขึ้นไปอันนี้คือโซ่หนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ขึ้น X แล้วก็ V แถวต่อไปนะคะ X แล้วก็ V บางทีถักอันนี้ต้องมีสมาธิหน่อยนะถ้าป้าแบบถักไปคุยไปป้าก็จะลืมเหมือนกัน X แล้วก็ V ครบรอบแล้วนะคะเราก็ ตรงนี้เป็นตรงที่เราดึง C ไว้ตรงนี้เป็นโซ่เราก็ลงที่ X แรกดึง C กลับมาเห็นไหมพอเราดึง C กลับมา C มันก็จะมาอยู่เรียงกันแบบเนี้ย เสร็จแล้วเราก็ขึ้นโซ่หนึ่งแล้วต่อไปแถวที่สี่กับแถวที่ห้าเป็น X ค่ะก็ถัก X ไปเลยสองแถวง่ายๆค่ะ ครบสองแถวแล้วค่ะ ก็ดึง C กลับมา นี่ C หรือรอหอเสร็จแล้วเราก็ตัดไหมเลยเวลาตัดไหมทุกครั้งนะคะพอตัดไหมเสร็จแล้วเนี่ยเราแทงตรงนี้แล้วดึงไหมไปไว้ข้างหลังอย่างนี้ นี่มันก็จะไม่มีปมไม่เปลี่ยนสีเราก็แทงที่ตรงที่เราตัดไหมนั่นแหละ ขึ้นมาเลย เสร็จแล้วก็แทง X ไปค่ะ เนี่ยแถวต่อไปหกกับเจ็ดก็เป็น X เหมือนกันแค่เปลี่ยนสีเฉยๆค่ะ ครบรอบแล้วค่ะ เราก็ มาถึงตรงที่เราดึง C ไว้แล้วเนาะ เราก็ ดึงอีกทีชิดเข้ามาเลย จบ ขึ้นโซ่หนึ่งแล้วก็ X ไปอีกแถวหนึ่งค่ะ ครบรอบแล้วนะคะ ป้าเขียนผิด ป้าเขียนแพทล็อก จดแพทเทิร์นผิดตอนถักถักถูกอยู่ ต่อไปแถวที่แปดมันต้องเป็น สอง เอ็กซ์ แล้วก็ A นะ มันเป็นช่วงหุบ ช่วงหุบเราจะต้องใส่ A ไม่ใช่ V A หนึ่ง X สอง X แล้วก็ A A เนี่ยค่ะ ลงสองครั้ง แล้วก็ หนึ่ง X สอง X แล้วก็ A ลงช่องหนึ่งดึงขึ้นมาห่วงหนึ่ง ลงอีกช่องหนึ่งดึงขึ้นมาอีกห่วงหนึ่ง แล้วดึงหมด A นะคะ ก็ทำไปจนรอบ สอง X จบแล้วค่ะ เราก็แทงที่ X แรก ดึงลอดกลับมา คราวนี้แถวสุดท้ายก็เป็น X เฉยๆค่ะ X อย่างเดียว โซ่หนึ่งแล้วก็ X ไปจนรอบก็เสร็จแล้วนะคะ ส่วนตัวมันมีแค่นี้ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัดไหมได้เลย อันนี้เราก็เอาใยสังเคราะห์มาใส่ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเย็บติดกับส่วนหัวค่ะ อันนี้คือตัว ผู้ชายนะคะ ทีนี้ตัวผู้หญิง นี่ป้าถอดออกแล้วนะคะ ที่ถักเมื่อกี้นี้ป้าถอดออกแล้ว มาถักแบบผู้หญิงให้ดูนะ แบบผู้หญิงเราก็แค่ต่อไปมันต้องเป็น X ใช่ไหมเนี่ย เรา X ลงแต่ เส้นข้างหลัง เนี่ย X ลงแต่เส้นข้างหลังไป แถวนี้เฉพาะแถวนี้แถวเดียวค่ะ แล้วแถวอื่นก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ พอขึ้นตอนนี้คือ x ตอนนี้คือแถวที่เจ็ดใช่ไหมเจ็ดเนี่ย ต่อไปแถวที่แปดก็เป็น สอง เอ็กซ์ เอ แล้วก็แถวที่เก้าก็เป็น X เหมือนเดิมเหมือนกับตัวผู้ชายนะคะ ก็ถักไปจนเสร็จเหมือนกันเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็แทงที่ ด้านบน หลักด้านบนเสร็จแล้วมันก็จะชิดกัน เราก็ตัดไหมเลย แล้วเราก็ เอา เข็มสอยไปซ่อนด้ายไว้ข้างในนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาจับ กลีบจัด ให้มันหยักเนี่ยตามใจเรา เดี๋ยวเราค่อยมาจัดเอาค่ะ เบอร์สี่ทับศูนย์มาเป็นเบอร์สามทับศูนย์นะคะ ให้มันเล็กลง เพราะว่าหูมันจะเป็นงานเล็ก เล็กลงเรื่อยๆนะ หูกับแขนนะคะ แต่ขาจะง่ายหน่อย ก็หู ขึ้นโซ่ไปสอง เราไม่ทำถึงห้านะ เราจะใช้ควักลงมาที่โซ่หนึ่งเลย ใช้โซ่หนึ่งเป็นรูค่ะ แล้วก็ X ลงไปในโซ่ที่หนึ่งเนี่ย หกครั้ง ตามแพทเทิร์นเลยนะคะ นี่นะคะ x หก แล้วก็แถวต่อไป x กับ v x แล้วก็ v นับให้ได้เก้าหลัก ได้ x มาหกหลักแล้ว เราก็แทงที่ x แรก ดึงลอดกลับมาขึ้นโซ่หนึ่ง แล้วก็ x v x อีกชุดหนึ่ง x แล้วก็ v อีกชุดหนึ่งก็ได้เก้าหลักพอดีครบ เก้าเสร็จ ตรงนี้ก็เป็นห่วงที่เรามัดนะ แล้วตรงนี้เป็น x แรก เราก็แทงที่ x แรกแล้วดึงลอดกลับมา ให้แน่นๆหน่อยนึง เพราะว่า หูอยากได้หูแหลมๆ ป้าถักมาถึงแถวที่สองแล้วนะคะ ย้ายที่ถ่ายแดดส่องข้างนอกย้ายเข้ามาในบ้าน เราก็แทงตรงนี้เหมือนเดิม ดึงลอดกลับมาขึ้นโซ่หนึ่ง เสร็จแล้วต่อไปแถวที่สาม แถวที่สามก่อนเนาะ x อย่างเดียวแล้วแถวที่สี่ สอง x a x อย่างเดียวก็ x ไปง่ายๆ
ได้แถวที่สามแล้วนะคะ เราก็จบแถวเหมือนเดิม แทงตรงนี้ ดึงลอดกลับมา ต่อไป สอง เอ็กซ์ เอ ก็ใส่โซ่ไปก่อนหนึ่ง แล้วก็ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ เอ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ เอ งานชิ้นเล็กๆมันจับยากเห็นไหม เนี่ยถ้าเราใช้ไหมสองเส้นไหมสี่พายสองเส้นแล้วใช้เข็มเบอร์เจ็ดนะ มันจะได้หูใหญ่ๆ แล้วก็จับง่ายกว่านี้ ก็จะได้ตุ๊กตาตัวใหญ่กว่านี้นะคะ จับง่ายกว่ากันเยอะ แทงที่ X แรกดึงลอดกลับมาเสร็จแล้วค่ะ
บิดหูเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ ต่อไปก็จะเหลือแขนกับขา ตัวแขนเนี่ย เราทำ x แค่ห้าหรือหกนะคะ แขนผอมๆ จะ จะห้าหรือหกก็ได้ แต่ห้าเนี่ยมันจะยากหน่อย เราเอาหกก็ได้ มันจะได้ง่ายขึ้นหน่อยนึง เราก็ขึ้นโซ่ไปสองค่ะ แล้วก็ลง x ที่โซ่แรกนี่แหละ เอาให้ได้ หก x ค่ะ แล้วก็ถัก x ไปสองแถวนะ สีครีมนี้สองแถว แล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลอีกสองแถวค่ะ ได้สองแถวแล้วค่ะ ก็ C ไว้ อันนี้คือโซ่หนึ่ง อันนี้คือ X แรก เราก็ดึงมาลอดปุ๊บ เราก็ตัดเลยค่ะ ตัดเสร็จแล้วก็แทงที่ X แรกนี่แหละ แล้วเราก็ดึงห่วงนี้ไปไว้ข้างใน ให้มันแน่นๆ เนี่ย แขนมันจะนิดเดียวเอง เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนสี เป็นสีเดียวกับเสื้อมาได้ครบรอบหนึ่ง ถ้าปกติตรงนี้มันคือส่วนที่เราดึง C ไว้ ถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนสีเนี่ย ตรงนี้เราจะไม่ลงนะ แต่อันนี้เราเปลี่ยนสี เราลงไปด้วยได้นะคะ มันจะได้ไม่ห่างกันเกินไป เสร็จแล้วเราก็ควักตรงนี้ติดเลย ตัว C มันก็จะย้ายมา มันจะย้ายจากตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ละ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นโซ่หนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ลง X ไป หนึ่ง
สอง สามเนี่ยช้ามากเลย สี่ ห้า
มันจะได้หกหลักพอดี เพราะเราตัดไหมแล้วก็เปลี่ยนสีด้วย ถ้าไม่ได้เปลี่ยนสีเนี่ย ส่วน C มันจะอยู่ตรงนี้ เราก็ไม่ต้องไม่ต้องลง แต่ถ้าเปลี่ยนสีไหมเราต้องลง ปุ๊บ ดึงลอดกลับมา เสร็จแล้วค่ะ ได้แขนหนึ่ง ทำอีกแขนหนึ่งเหมือนกันเลยค่ะ
ต่อไปเป็นขานะคะ ป้าถักขามาแล้วขาหนึ่งอยู่นี่ ก็ถักตามแพทเทิร์นนี้นะคะ ก็จะเป็นแถวหนึ่ง x หก แถวสอง v สอง x แถวสามกับแถวสี่เป็น x แล้วแถวห้าน่ะ กระดาษมันหมดพอดี แถวห้ามาต่ออยู่ตรงนี้นะ <laughs> แถวห้าเป็น หก x แล้วก็ a หลักสุดท้าย แค่นั้นแหละ A ตรงนี้ A ตรงจะจบแค่ตรงนี้ที่เดียวให้รูเนี่ยมันรัดเข้ามานิดนึงแค่นั้นแหละ เวลาเราไปเย็บติดมันจะได้ง่ายขึ้น ทีนี้พอเป็นขาเนี่ยมันก็จะเราสามารถถักใหญ่ได้นะ ป้าก็จะใช้เข็มเบอร์สี่เหมือนเดิม แล้วก็ขึ้นแบบเดิมขึ้นเป็นโซ่มันก็จะจับง่ายกว่า โซ่สี่แล้วก็แทงที่โซ่แรก มันจะง่ายกว่าแบบแขนนิดนึง ขามันจะใหญ่กว่านิดนึง มีที่จับ เนี่ยมีที่หยิกหยิกไว้นิดนึง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
แทงที่ X แรกดึงลอดกลับมา โซ่หนึ่ง V แล้วก็ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ V เราขึ้นต้นที่หกหลัก พอเราเพิ่ม V เข้าไปสองครั้งเนี่ย มันก็จะเพิ่มเป็นแปดหลัก ขาเราจะมีแปดหลักค่ะ เสร็จแล้ว เราก็แทงที่ X แรก ดึงลอดกลับมา ดึงแน่นๆให้รูตรงนี้มันเล็กลง แล้วก็โซ่หนึ่ง เสร็จแล้วก็ X ไป แล้วก็ X ไปอีกสองแถวนะคะ แล้วก็แถวสุดท้ายก็ X ไปหก แล้วก็ A ตอนจบ แล้วก็ตัดไหมเลยแค่นั้นค่ะ ป้า X มา หก เอ็กซ์ แล้วนะคะ แถวสุดท้ายแล้ว ก็ V ตัวสุด เออ ไม่ใช่ V A ตัวสุดท้าย แทงลงไป สองครั้ง แล้วก็ดึงหมดเลย A แล้วก็แทงที่ X แรก ดึงลอดกลับมา เสร็จก็ตัดไหมเลยค่ะ ก็จะได้ขา เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาไปใส่ใยสังเคราะห์ค่ะ แล้วก็มาเย็บติดกับงานเรานะคะ เวลาติดขาเราก็จับน้องหมีนั่งอย่างนี้ แล้วเราก็เอาขาเนี่ยชิดเข้าไปด้านข้างค่ะ จับไว้แล้วเราก็เย็บติดค่ะ นี่ เราสามารถเย็บด้านข้างอย่างนี้เลยนะคะ เย็บตรงนี้แล้วก็แทงให้ทะลุสองฝั่งของขาหมีเลยติดกัน เป็นลักษณะแบนๆเลยเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ป้าก็ไปใส่หางมาแล้วเรียบร้อย คราวนี้วางปุ๊บก็ตั้งอยู่เลยค่ะ นี่ถึงจะเป็นตุ๊กตาหน้ารถได้ เพราะตุ๊กตาหน้ารถมันต้องตั้งได้ใช่ไหม ไม่งั้นมันก็จะคอยล้มอยู่เรื่อย นี่เสร็จเหมือนเป็นขาตั้งละค่ะ สามขาตั้งเสร็จเรียบร้อย มีหน้ามีตาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จากป้าพจน์โครเชต์ โครเชต์แบบป้าๆง่ายๆไม่แพงจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ